สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องสาวสวยเสียงดีในอดีตนะครับ เธอเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแต่ทว่าชีวิตของเธอโชคร้ายมากโชคร้ายอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันดีกว่านะครับ สำหรับนักร้องสาวสวยที่ชื่อว่าเตือนใจบุญพระรักษาเธอมีชื่อจริงก็คือเตือนใจคณานุกูลมีชื่อเล่นว่าแต๋วนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เกิดที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พ่อชื่อไล่แม่ชื่อขาวคณานุกูล เธอมีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน เธอเป็นคนสุดท้อง เรียนจบชั้น ม หก จากโรงเรียนสารสิทธิ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สำหรับข้อมูลของคุณเตือนใจมีบางข้อมูลบอกว่า เธอได้เติบโตมาจากบ้านเด็กกำพร้าราชวิถีเนื่องจากว่าพ่อของคุณเตือนใจเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ แม่ไม่สามารถเลี้ยงได้ จึงให้พี่ชายคนโตพาเธอไปฝากไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าราชวิถี อันนี้จะจริงหรือเท็จอย่างไรก็สามารถแย้งกันได้นะครับ เธออยู่ที่นี่จนอายุได้ประมาณสิบขวบ แม่กับพี่ชายก็มารับเธอกลับไปอยู่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้เรียนหนังสือจนจบชั้นม หก คุณเตือนใจเธอเริ่มหัดร้องเพลงจากเพลงของคุณแม่ผ่องศรีวรนุช เพลงที่เธอชอบร้องก็คือเพลงน้ำตาเมียหลวง คุณเตือนใจนั้นเธอเป็นคนที่กล้าแสดงออก ซึ่งเธอมักจะร้องเพลงให้เพื่อนๆและคนรู้จักฟังกันเป็นประจำ เพื่อนๆก็ชมว่าเธอเสียงดี เสียงดีมากๆ ทำให้คุณเตือนใจนั้นมีความมั่นใจในตัวเองมาก พอเรียนจบม หก คุณเตือนใจเธอก็ได้ไปสอบพยาบาล แต่เธอเลือกที่จะไม่เรียนเธอเลือกที่จะเป็นนักร้องที่เธอชื่นชอบมากกว่า คุณเตือนใจก้าวเข้าสู่วงการเพลง จากการที่มีคนพาไปฝากกับครูสุรพลสมบัติเจริญ ในวันที่วงดนตรีของครูสุรพลสมบัติเจริญไปทำการแสดงที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เนื่องจากว่านางสาวเตือนใจคณานุกูล เป็นเด็กสาวที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงลูกทุ่ง ทั้งเสียงดี เสียงหวาน แล้วก็ยังเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ครูสุรพลสมบัติเจริญจึงให้ร้องเพลงให้ฟังด้านหลังเวที คุณเตือนใจจึงร้องเพลงน้ำตาเมียหลวงของแม่ผ่องศรีวรนุชให้ครูสุรพลสมบัติเจริญฟัง ครูสุรพลชื่นชอบและก็ชื่นชมในน้ำเสียงและความสามารถของคุณเตือนใจ ครูจึงให้ขึ้นร้องเพลงโชว์บนเวทีพอเธอร้องจบก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนเพลงด้วยเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวครูสุรพลสมบัติเจริญจึงได้รับนางสาวเตือนใจเข้ามาเป็นสมาชิกคนใหม่ของวงดนตรีลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเตือนใจบุญพระรักษาจากนั้นก็ได้บันทึกเสียงเพลงแรกก็คือเพลงสัญญาสองข้อโดยครูสุรพลสมบัติเจริญแต่งให้ร้องตามมาด้วยเพลงกลับเถิดพี่จ๋าซึ่งก็ร้องแก้กับเพลงเสียงจากไพรวันของไพรวันลูกเพชรตอนที่อยู่กับวงของครูสุรพลเธอก็ได้รักใคร่ชอบพอกันถึงขั้นอยู่กินกับคุณยงยุทธเชี่ยวชาญชัยนักร้องในวงของครูสุรพลสมบัติเจริญ ต่อมาก็ได้ลาออกจากวงดนตรีของครูสุรพลพร้อมกับยงยุทธเชี่ยวชาญชัยคุณไพรวันลูกเพชรคุณวิภารัตน์เปลืองสุวรรณแล้วก็ไปอยู่วงดนตรีรวมดาวกระจายในยุคเริ่มต้นหลังจากนั้นไม่นานคุณยงยุทธกับคุณเตือนใจก็ได้ออกมาตั้งวงเองแต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ต้องยุบวงเนื่องจากปัญหาสุขภาพของคุณยงยุทธ สำหรับผลงานเพลงดังๆของคุณเตือนใจอย่างเช่นเพลงเด็กดื้อขงเบ้งดูดาวแสนเมาขึ้นขึ้นลงลงน้ำตาในสายฝนเป็นต้น ในการประกาศรางวัลเสาอากาศทองคำของสถานีวิทยุเสียงสามยอดสสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คุณเตือนใจเป็นหนึ่งในตัวเก่งที่จะคว้ารางวัลในครั้งนั้นโดยมีเพลงที่ได้เข้าชิงในรอบสุดท้ายถึงสองเพลงด้วยกันนั่นก็คือเพลงขงเบ้งดูดาวเป็นผลงานการแต่งของคุณธินกรทิพมาศกับเพลงน้ำตาในสายฝนต้นฉบับเดิมของคุณสุวารีเอี่ยมไอซึ่งคุณเตือนใจก็ได้นำมาร้องใหม่ ผลการตัดสินปรากฏว่าคุณยุพินแพรทองคว้ารางวัลนักร้องยอดเยี่ยมไปครองจากเพลงเจ้าน้ำตาของครูไพบูลย์บุตรขันส่วนรางวัลนักร้องดีเด่นพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้ไปจากเพลงอกสาวเหนือสะอื้นเฉือนออนอุมาสิงห์สิริเจ้าของเพลงฮิตสาวอีสานรอรักไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดโดยมีเพลงโขงเบ้งดูดาวของคุณเตือนใจตามมาติดๆเบื้องหลังที่คุณเตือนใจพลาดรางวัลนักร้องดีเด่นไปอย่างน่าเสียดาย กรรมการท่านหนึ่งบอกว่าเพราะประโยคสุดท้ายของเพลงที่ร้องว่า ซีเรียวอาเป็นเหตุต่อมาเธอก็ได้เลิกลากับคุณยงยุทธเชี่ยวชาญชัยแล้วก็ไปอยู่กับวงชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์จากนั้นไม่นานคุณเตือนใจบุญพระรักษาก็ได้สมรสกับคุณจำรัดวิภาตวัฒน์หัวหน้าวงดนตรีชุมนุมศิลปินหัวหน้าสถานีวิทยุยานเกราะห้าห้าศูนย์ขวัญใจชนบทปัจจุบันก็คือยานเกราะห้ ห้าสี่ศูนย์ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อนายปกรณ์วิธาตวัฒน์ปัจจุบันก็ทำงานเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังรายการโทรทัศน์ต่างๆคุณเตือนใจบุญพระรักษาก็ได้จับคู่ประกบร้องเพลงลูกทุ่งฮอตแพนกับคุณวิภารัตน์เปลืองสุวรรณซึ่งก็โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับทำให้ลูกทุ่งสาวฮอตแพนทั้งคู่นั้นได้ไปสร้างกระแสเพลงลูกทุ่งตามในครับดังๆแถวถนนราชดำเนินอยู่นานหลายปีนะครับคุณเตือนใจบุญพระรักษาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชนในขณะที่กำลังเดินข้ามถนนเพื่อจะเข้าสู่ประตูรั้วของบ้านซึ่งก็เหลือระยะทางไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองนะครับจู่ๆเธอก็ถูกรถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วอย่างสูงชนเข้ากับร่างของเธอทำให้ร่างของเธอนั้นกระเด็นไปหลายเมตรนะครับแล้วก็เธอได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิริอายุได้ สี่สิบหก ปีนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณเตือนใจถ้าหากว่ามีตรงไหนนะครับผิดพลาดอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ